สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่ 24แล้วมั้งครับ วันนี้จะพามาดูอะไรนี่ ก็ตอนนี้เราได้สร้างอันนี้ตามแบบไปแล้วนะ แต่ว่าบันไดเนี่ยพอดีเดิมมันขึ้นมาจากด้านข้างอย่างนี้เนาะก็จะพาดไปประมาณแบบนี้แต่ว่าอยู่ตรงนู้นนะ แต่นี้เจ้าของเขาอยากได้ให้มันแข็งแรงแล้วก็ยก เดินขึ้นสะดวกนะแต่ก็ติดปัญหาเรื่องรั้วนิดนึง ไปทางนู้นก็ติดปัญหาเรื่องเสาไฟนะก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ทีนี้จะพามาดูนะว่าทำยังไงบ้างนะ ตอนนี้ทำถึงตรงนี้ละนะเดี๋ยวต่อไปก็ทำตรงนี้นะครับเป็นบันไดเหล็กไปดูกัน อันนี้ก็คือนี่เลยนะครับ โรงรถนะข้างบนก็เป็นแบบในภาพเมื่อกี้นะก็จะเป็นที่เพาะปลูกต้นไม้นะครับแล้วอุปสรรคมันคือถ้าบันไดขึ้นตรงนู้นนะ มันจะไปติดไอ้นู่นนะครับ นู่นมันติดไอ้นู่นนะก็เลยมีปัญหาก็เลยเจ้าของมาเอาขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้เลยนะเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูนะว่าบันไดหน้าตาจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ไงเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูนะว่าทำยังไงบ้างนะตรงนี้ก็ หล่อฐานนะตอกเสาเข็มด้วยนะตอกเสาเข็มด้วยที่จริงไม่ต้องก็ได้นะแต่ว่า ดีที่สุดก็ตอกนั่นแหละนะ เดี๋ยวผมพาไปดูของจริงนะครับ อันนี้ก็คือนี่หล่อมาแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแปลงอีกนะขอเป็น step ที่1อยู่บนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพื้นอยู่นี่นะเดินขึ้นไปอันนี้เทเมื่อวานเนาะอันนี้ฝัง plate นะ ไว้ตอนที่เทปูนนะแล้วก็มีเสาเข็มอยู่ข้างล่างนะเดินขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปเลยนะ มันมีความจำกัดนะบันไดมันได้แค่ประมาณ25 เซนนะ ถ้า28นู่นเลยไปเสานู่นเลยมันก็จะไม่ได้นะเป็นข้อจำกัดในการออกแบบอ่ะไปดูนิดนึงอันนี้เพิ่งเทเมื่อวานนะเอาละมาดูนี้ อันนี้เนี่ยก็คือมีเสาเข็ม <coughs> เสาเข็มนะสองต้นเพื่อรับน้ำหนักนะเดี๋ยวดูหน่อยหนึ่งพอดีเขากำลังทำพอดีเลยอ่ะข้างล่างเป็นยังไง อันนี้เสาเข็มอยู่นู่นนะเสาเข็มอยู่นู่นอันนี้ก็อุ้ยโทษที <laughs> เหยียบเท้า เสาเข็มอยู่นู่นนะก็มีอุปสรรคอีกนะตรงนี้ก็มีบ่ออีก การออกแบบนี้อุปสรรคตลอดนะก็เรียกว่าผจญภัยตลอดอันนู้นไปไม่ได้นะถ้าขึ้นตรงนู้น ติดตรงนู้นอีกใกล้ไปนะทีนี้ก็เลยเอาละเสาเข็มก็อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะ อันนี้ก็คือเป็น J-bolt นะ J-bolt คือเราจะวางเสาเหล็กนะบนนี้ เสาเหล็กบนนี้ก็เลยทำแบบนี้ถ้าเสาปูนไม่ต้องทำแบบนี้นะ ทีนี้ก็เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะ เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะก็คือว่าอันนี้มันก็รับน้ำหนักตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะไม่ทรุดเพราะว่าเราเอาไว้แล้วแล้วก็ตะกร้อนี้ก็ครอบหัวเสาอยู่ไอเพจนี้ก็จะปรับระยะได้นะปรับอย่างนี้ได้นะก็เลยเขาเรียกเป็น J-bolt นะก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างโครงสร้างคอนกรีตกับโครงสร้างเหล็กบันไดเมื่อสักครู่นี้นะเอาละเมื่ออันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะ step ต่อไปก็จะมาทำตัวบันได แบบนี้นะ นี่เลยแบบนี้เลย นี่ผมดีไซน์ให้เป็นแบบนี้นะมัน ก็ดีไซน์หลายอย่างแหละเจ้าของก็มี request แบบต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องดีไซน์ให้มันได้ตามที่เขาต้องการนะต้องการบันไดสำเร็จรูปเนี่ยตรงนี้นะแต่ว่าไอ้โครงนี่ต้องทำเองไอ้พวกนี้ก็สำเร็จรูปมา ชานพักแต่ว่าโครงนี่ต้องทำเองก็คือซื้อของมาแล้วก็มาดีไซน์ให้เข้ากันกับตัวนี้นะนี่ชานพักนะเพราะว่าเขาต้องปึ๊บยกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ต้นไม้เนี่ยไปอยู่บนนู้นนะก็เลยต้องเป็นแบบนี้อ่ะมาดูอีกอันนึง ดูให้ชัดนะ ตรงนี้ก็กลายเป็น step นี้ไม่มีละขึ้นมา step ที่1อยู่นี่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขากลัวน้ำท่วมอะไรเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มมาทีนี้ก็ต้องมาดีไซน์ว่ามันมีกี่ขั้นนะที่ผมดีไซน์ไว้คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ขั้นแต่ตรงนี้ต้องไปซื้อหรือดีไซน์มานะตรงนี้ก็ต้องไปซื้อตรงนี้แล้วก็ดีไซน์มา เป็นสำเร็จรูปนะมาประกอบกัน นะขั้นบันไดเนี่ยเป็นสำเร็จรูปแต่ตัวโครงเนี่ยเราต้องทำขึ้นมาอันนี้ก็คือตรงนู้นเห็นไหม กำลังทำ นู่นนะแต่เวลาทำก็เต็มไปด้วยอุปสรรคนะ <laughs> ข้อจำกัดในการออกแบบเห็นไหมครับมันก็มีบ่อน้ำตรงนี้อีกอ้าวเราก็ต้องขยับไปอยู่นู่นนิดนึงนะไปมากไกลเกินไปก็ไม่ได้อีกชนรั้วอีกชนตรงนู้นอีกนะอ๋อสารพัดตรงนี้ก็มีปัญหาอีกนะสรุปบันไดก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ จะขึ้นอย่างนี้นะ ขึ้นจากนี่ยึดตามแนวนี้ ปึ๊บ ขึ้นไปนู่นแล้วกลับมานี่นะก็ เนื่องจากตรงเนี้ย มันมีความสูงนะผิดไม่ใช่ความสูงมากกว่าปกติ นะก็คือประมาณ4 เมตรนู่นนะ ก็เลยทำให้ถ้ามาจากตรงนู้นนะปึ๊บขึ้นตรงนี้ มันจะชันมากนะก็เป็นปัญหา ถ้าธรรมดาไม่เป็นไรนะถ้า ระหว่างเปรียบเทียบอีกบันไดปูนกับบันไดเหล็กอันไหนดีกว่ากันถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยบันไดเหล็กดีกว่านะครับบันไดปูนเนี่ยต้อง คำนวณโหลดนะที่จะรับเยอะแยะไปหมดนะทำให้มี ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะแล้วก็ทำได้ช้าแล้วก็มีเรื่องภาระโหลดเยอะเลยนะครับเอาละดังนั้นคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีเราจะทำแบบนี้นะครับแบบนี้นะก็ท่านใดที่สนใจนะติดตามดูอันนี้ก็ tailor-made เลยออกแบบตามความต้องการลูกค้าตามหน้างานจริงที่มีอยู่นะเสร็จแล้วก็ทำให้มาได้นะตามรูปนี้นะผมนี่ก็ ต้องผจญภัยทุกวันนะครับ โอเคเดี๋ยวดูติดตามกันนะครับสวัสดีครับ